สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับคือวันนี้อาจารย์จะมาสรุปล่างนะครับ มาสรุปรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับหมุนหนึ่งครั้งก็คือเลขล่างตามภาษาชาวบ้านเรานั่นเองนะครับ วันนี้อาจารย์จะใช้จะใช้สูตรทั้งสองสูตรนะครับใช้สูตรเด่นสามตัวทั้งสองสูตรนะครับแล้วก็สูตรเด่นทั้งสองตัวนี้อาจารย์ได้ ใช้สูตรสี่ตัวห้าตัวเพื่อประกบเพื่อความหนักแน่นของสูตรนะครับเพราะว่างวดที่แล้วอาจารย์ก็ทำแบบนี้นะครับ ใช้สูตรสามตัวมาจับคู่เด่นแต่ว่าอาจารย์มีสูตรห้าตัวสี่ตัวคอย ประกบไว้อยู่นะครับก็ ประสบผลสำเร็จนะครับเที่ยวที่แล้วนะครับออกเจ็ดห้าแล้วก็ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ครับก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอฝากคำเตือนก่อนนะครับครับฝากคำเตือนตามกฎของ YouTube นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการคิดค้นคำนวณย้อนหลังทางสถิติตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลและไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆครั้งด้วยนะครับ เอามาว่ากันเลยนะครับ วันนี้อาจารย์จะใช้สูตรสองสูตรนะครับ สูตรนี้สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรนี้สูตรที่สองนะครับก็จะขอย้อนหลังเพียงไม่กี่งวดนะครับเพื่อเป็นการร่วมรัดตัดเวลาส่วนวิธีคิดสูตรนะครับอาจารย์จะเฉลยให้หลังคลิปนี้นะครับครับตอนท้ายคลิปนะครับ ท่านใดนะครับชอบแนวนี้นะครับหรือชอบแนวทางของอาจารย์เท่านินจาพารวยนะครับไม่ว่าสมาชิกเก่าหรือว่าสมาชิกใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเท่านินจาพารวยเอาไว้ด้วยนะครับครับอย่าลืมนะครับว่าอาจารย์เท่านินจาพารวยนั้นไม่เคยมีกลุ่มไม่เคยตั้งกลุ่มนะครับไอ้ที่เป็นกลุ่มนินจาพารวยนั้นไม่ใช่อาจารย์นะครับเป็นคนอื่นเขาตั้งขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องของเขานะครับครับ เขาตั้งชื่อว่ากลุ่มนินจาพารวยแต่ไม่ใช่อาจารย์นะครับอาจารย์ต้องมีคำว่าเท่านินจาพารวยเท่านั้นนะครับ เออครับก็มาว่ากันเลยนะครับตอนนี้ครับเราจะมาเดินหน้านะครับเพื่อว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ งวดแรกประเดิมไปที่ออกศูนย์สองนะครับ ศูนย์สองเลขก็ สูตรแรกก็ติดเลขสองนะครับ สูตรที่สองติดเลขสองนะครับ ครับแล้วงวดถัดมานะครับเลขออกเก้าสอง สูตรแรกติดเก้านะครับสูตรที่สองติดเก้า ครับแล้วงวดถัดมานะครับ เลขล่างออกหกหนึ่งนะครับหกหนึ่งสูตรแรกนี่ติดหนึ่ง สูตรที่สองนี่ติดหกนะครับ อาจารย์จับ ดูนะครับอาจารย์ดูพฤติกรรมหรือว่าดูสถิติย้อนหลังไปแล้วนะครับ สูตรสองสูตรนี้นะครับ ถ้าตัวชนกันก็จะมาตัวชนนะครับแต่ถ้าสูตรไม่ชนกันนั้นนะครับจับคู่กันทันทีนะครับแทบทุกงวดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดได้สูตรไปแล้วนะครับท่านอยากจะคิดอยากจะค้นลองดูนะครับก็ให้ท่านนำสูตรไปคิดไปค้นลองดูได้นะครับ อาจารย์ให้สูตรไว้ท้ายคลิปนี้นะครับอย่างงวดนี้นะครับงวดที่ออกหกหนึ่งนะครับ สูตรไม่ตรงกันนะครับสูตรหนึ่งได้หนึ่ง สาม สี่นะครับสูตรที่สองได้หก เจ็ด แปดเพราะฉะนั้นเลขออกหกหนึ่งมาคนละตัวนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้อ่าครับ อย่าลืมนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับสูตรทุกสูตรที่อาจารย์ให้ไปมีทั้งเดินมีทั้งหยุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรเดินมาดีแค่ไหนสักวันก็มีวันผิดครับใช้ด้วยดุลพินิจนะครับใช้ด้วยการพิจารณาให้ดีๆนะครับ งวดถัดมาออกห้าสามนะครับ ประธานอภัยนะครับ ขยายนิดนึงนะครับตัวมันเล็ก งวดถัดมาออกห้าสามนะครับห้าสาม ห้าสามนี้อาจารย์ มาสูตรนี้มาสองตัวนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนี้ก็มาสองตัวนะครับอันนี้เข้าสองตัวทั้งสองสูตร ครับแล้วงวดถัดมาออกหนึ่งสี่นะครับงวดถัดมาออกหนึ่งสี่ อ่า สูตรนี้ ติดหนึ่งนะครับ สูตรนี้ติดสี่นะครับ แล้วก็งวดถัดมาออกสี่สองนะครับ สูตรนี้ติดสอง สูตรนี้ติดสองนะครับ งวดถัดมาออกแปดสามนะครับแปดสาม สูตรแรก ติดแปดนะครับ สูตรที่สองติดแปดนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานี่ออกเจ็ดห้านะครับมาสองตัวทั้งสองสูตรครับ เจ็ดห้านะครับสูตรนี้ อันนี้ก็เจ็ดห้านะครับ ครับ ทีนี้หลายๆท่านอาจจะงงนะครับอาจจะสับสนว่าทำไมแต่ละงวดอาจารย์ถึงไม่ใช้สูตรเดิมเลยมาสรุปนะครับ อาจารย์ทำไมเปลี่ยนสูตรทุกงวดคือมันเป็นอย่างนี้ครับตามแนวทางของอาจารย์นะครับตามหลักการของอาจารย์แล้วอาจารย์จะจับเฉพาะสูตรที่ไม่ตรงกันในงวดนั้นๆนะครับ และเป็นสูตรที่อาจารย์ตรวจสอบแล้วอาจารย์มีความมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะครับอาจารย์จึงจะจับมาชนให้นะครับ อาจารย์จะให้เลข ทุกสูตรที่อาจารย์มาจับคู่นี้มีตัวช่วยนะครับอย่างสูตรนี้นะครับมันก็ไปตรงกับกับเลขอีกสองสูตรที่เป็นเลขสี่ตัวและห้าตัวนะครับมันมีศูนย์ หนึ่ง สองอยู่อย่างหก แปด เก้าเนี่ยครับมันก็ไปตรงกับอีก สูตรใหญ่อีกสองสูตรนะครับซึ่งชนกันแล้วได้หก แปด เก้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจว่าสองสูตรนี้จับคู่กันแล้วมันน่าจะเป็นไปได้นะครับ ครับเพราะฉะนั้นนะครับงวดต่อไปนะครับก็คืองวด วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้ หกสิบห้า นะครับ เลขที่น่าจะมาและน่าจะเป็นไปได้ที่สุดนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะครับก็คือสูตรที่หนึ่ง หก แปด เก้า สูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ทั้งสองสูตรนี้ก็จะจับคู่กันนะครับจับคู่กันทีนี้อาจารย์ก็จะมาจับคู่ให้เดี๋ยวนี้เลยครับ สูตรที่หนึ่ง หก แปด เก้า สูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง ทับสิบ ทับหกห้า ล่าง สูตรที่หนึ่ง หก แปด เก้า หก แปด เก้า จับศูนย์ หนึ่ง สอง จับคู่ครับ ทีนี้อาจารย์จะจับคู่นะครับ ก็จะเป็น จับคู่ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นี่ครับ เลขก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจารย์จับคู่แล้วนะครับ สูตรที่หนึ่ง หก แปด เก้า นะครับสูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับจับคู่ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แคปไว้เลยนะครับท่านใดสนใจชุดนี้แคปไว้นะครับเพราะว่างวดที่แล้วอาจารย์ก็สรุปแบบเดียวกันนะครับใช้สูตรสองสูตรประกบคู่กันนะครับแล้วก็มาตรงๆเจ็ดห้านะครับแต่ว่างวดต่อไปนี้นะครับวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับเลขรางวัลเลขท้ายสองตัวหมุนหนึ่งครั้งหรือเลขล่างจะออกมาตรงตามนี้หรือไม่นะครับแคปไว้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีทำนะครับแคปอันนี้ไว้เลยนะครับแคปไว้ก่อนนะครับท่านสมาชิกที่สนใจอยากจะได้ไว้ใช้แคปไว้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีทำนะครับ ดูวิธีทำกันเลย สูตรที่หนึ่งนะครับคือตัวนี้นะครับ สูตรที่สองคืออันนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งวิธีทำจะเป็นแบบนี้ครับ ใช้นะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ลบด้วยเลขสองนะครับ หลักสิบ เจ็ดนะครับ บวกหนึ่งนะครับ ได้เท่ากับแปดนะครับ แปดลบสอง แปดลบสองเหลือหกนะครับ แปดลบสอง แปดลบสองนะครับก็จะเหลือหกนะครับหก ครับก็จะเป็นหก แปด เก้านะครับนี่สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้ง่ายๆนะครับง่ายๆมากเลยครับสูตรที่หนึ่งนี้หมูในอวยเลยนะครับ ครับให้ท่านแคปเอาไว้นะครับใช้หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันได้เท่าไหร่ลบด้วยสองครับก็เอาเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดก็ลบสองครับ ลบสองก็เท่ากับเหลือหกนะครับหกแปดเก้านะครับ แล้วทีนี้สูตรนี้จะยากนะครับจะยากหน่อยนะครับสูตรนี้จะยากหน่อยนะครับอ่าครับสูตรที่สองนี้ท่านจะยากหน่อยนะครับ ก็คือ ให้ท่านเอาเลขประจำวันออกนะครับคืองวดต่อไปนะเป็นวันอะไรนะครับ ท่านก็ให้เอาวันนั้นนะครับมาตั้งนะครับอย่างสมมติว่างวดที่จะถึงนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเลขจะออกวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับคือนับจากอาทิตย์มานะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับเอาเลขเจ็ดคูณสี่ครับ สี่ เจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปด อ่าสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ให้ไปบวกกับสิบบนนะครับบวกกับสิบบนก็ตัวนี้ครับบวกด้วยศูนย์นะครับมันก็จะได้เป็นยี่สิบแปดเหมือนเดิมนะครับบวกบวกตัวนี้ครับบวกศูนย์นี่ครับเท่ากับ บวกศูนย์นะฮะ ครับมันก็จะได้เท่ากับยี่สิบแปดเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็ให้มาบวกกับสองนะครับอ่าบวกศูนย์เท่ากับ อ่าเท่ากับแปดนะเอาตัวท้ายนะครับอ่าเท่ากับแปดแล้วก็มาบวกสองนะครับบวกสองนี่ ครับมันก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบนะครับ นะครับ อย่างงนะครับอย่างงนะครับให้เอาวันเสาร์คือเลขเจ็ดนะครับเจ็ดคูณสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมาบวกด้วยสิบบนก็คือเลขศูนย์นะครับมันก็จะได้ ยี่สิบแปดเหมือนเดิมเอาแต่ตัวท้ายนะครับอ่าเอาแต่ตัวท้ายเอาแปดนี่ครับมาบวกด้วยสองนะครับ บวกด้วยสองเป็นสิบนะครับมันก็จะได้เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สองครับ นี่คือสูตรที่สองนะครับความเป็นมาของสูตรจะเป็นแบบนี้นะครับ ความเป็นมาของสูตรจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็อันนี้ชุดเด่นที่อาจารย์จับไว้ให้นะครับ ครับท่านสนอกสนใจแบบไหนนะครับก็แคปเอาไว้เลยนะครับอันนี้ส่วนเนื้อสูตรก็อยู่ตรงนี้นะครับเอาแคปเอาไว้ก่อนนะครับแคปไว้ก่อนเลยครับ ตรงนี้นะครับอันนี้สูตร สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับแถวนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับแถวนี้จะเป็นสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งนี้ง่ายๆครับ แคปไว้นะครับแล้วก็สรุปล่างก็ตามนี้นะครับนะครับสรุปเลขล่างตามนี้เลยนะครับ ครับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง นะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับครับตามนี้นะครับ ครับท่านใดสนอกสนใจแนวทางของอาจารย์เท่านินจาพารวยนะครับก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับช่องเท่านินจาพารวยนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นสรุปบนนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเท่านินจาพารวยนะครับครับขอขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านครับ